สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาฏนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง รีบปลูกต้นบัวตองเอาไว้ติดบ้าน พบประโยชน์ที่ต้องว้าว ไม่ธรรมดาแล้ว ข้อมูลจากหนังสือไม้ดอกและไม้ประดับบัวตอง และสวนพฤกษาศาสตร์สายยาไทยบัวตองนะคะ สมุนไพรบัวตองก็มีชื่อท้องถิ่นอื่นว่า ดาวเรืองญี่ปุ่น ทานตะวันหนู เบญจมาศน้ำ บัวตองมีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโก และอเมริกากลางนะคะ จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุได้หลายปี มีความสูงของต้นได้ถึง สี่ เมตรนะคะ มีไหลอยู่ใต้ดิน ทุกส่วนของต้นมีขนสีขาว ขยายพันธุ์ด้วยการใช้เมล็ดและไหลนะคะ มักขึ้นในพื้นที่ที่มีอากาศเย็น ชอบแสงแดดจัด และจะออกดอกสวยงามที่สุด บนดอยที่สูงกว่า แปดร้อย เมตรขึ้นไปนะคะ ในประเทศไทยพบกระจายอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือ โดยเฉพาะทุ่งบัวตองที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อีกทั้งยังจัดเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกด้วย ใบบัวตองก็จะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับกันนะคะ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่ รูปไข่แกมขอบขนาน หรือรูปไข่แกมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ขอบใบจักเป็นฟันเลื้อย ใบมีขนาดกว้างประมาณ สี่ถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ และยาวประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ แผ่นใบบาง ผิวใบด้านบนเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ส่วนท้องใบก็จะเป็นสีเขียวแก้มเทา มีขนสั้น ดอกบัวตองก็จะออกดอกเป็นช่อกระจกที่ปลายกิ่งนะคะ มีริ้วประดับประมาณ สามถึงสี่ ชั้น เรียงกันเป็นรูประฆัง ดอกมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หกถึงสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ดอกก็จะเป็นสีเหลืองสด ดอกวงนอกเป็นรูปช้อน หรือรูปรางน้ำขอบขนานไปจากยาวประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะคะ กลีบมีประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กลีบจะเป็นหมันนะคะ ส่วนดอกวงในก็จะมีขนาดเล็ก โคนเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็นแฉกแหลมนะคะ ดอกวงในเป็นดอกแบบสมบูรณ์เพศ และมีจำนวนมาก กลีบดอกก็จะเป็นหลอดยาวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ดอกมีเกสรเพศผู้ ห้า อัน อับละอองเรณูเป็นสีดำที่ปลายมีสีเหลืองนะคะ จะออกดอกในช่วงฤดูหนาว หรือในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคมนะคะ ผลของบัวตองก็จะเป็นผลแห้ง ลักษณะเป็นรูปขอบขนาน ปลายและโคนผลสอบนะคะ เมล็ดร่อนไม่แตก ผนังผลแยกออกจากกัน ผลมีขนาดยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรนะคะ สรรพคุณและประโยชน์ของบัวตอง รีบปลูกต้นบัวตองเอาไว้ติดบ้าน พบสรรพคุณและประโยชน์ที่ต้องว้าว ไม่ธรรมดาแล้วก็คือ ใบสดของบัวตองนำมาย่างไฟ ใช้วางบนศีรษะแล้วใช้ผ้าพันแผลไว้ช่วยแก้อาการปวดศีรษะได้ใช้ใบนะคะดอกนำมาใส่แผลช้ำใช้ดอกนะคะยอดอ่อนของบัวตองนำมาเผาแล้วขยี้ใช้ทาผื่นคันที่ขึ้นตามตัวนะคะใช้ยอดอ่อนใบของบัวตองนำมาต้มกับน้ำรวมกับต้นสาบหมานใช้อาบแก้อาการคันใช้ใบนะคะบัวตองใช้ปลูกเป็นไม้ประดับตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆโดยเฉพาะทางภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ดอยแม่อูคอนะคะแต่ตอนนี้สามารถหาชมได้แล้วที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะในช่วงหน้าหนาวนะคะก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยว่าที่บ้านท่านได้ปลูกต้นบัวตองไว้บ้างหรือเปล่าคะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะถ้าท่านเห็นว่าคลิปที่มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ